I am Team Ranger.
สวัสดีครับ วันนี้อยู่ที่ช่อง Ford นภัส Channel นะครับ วันนี้พามาชมหัวเดี่ยวช่วงสั้น Short Wheelbase นะครับ เป็นช่วงล่างของ EVEREST นะครับผมพอในส่วนของราคาตัวรถนะครับอยู่ที่ เก้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ เพิ่มขึ้นมาจากเดิม เจ็ดหมื่น บาทนะครับผม สีก็มีเป็นสีบรอนซ์เงินสีนี้สีเดียวนะครับพอในส่วนของเครื่องยนต์นะครับ เครื่องยนต์เป็นเครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ ลิตรนะครับ แรงม้านะครับอยู่ที่ สองร้อยสิบ แรงม้านะครับ แรงบิดอยู่ที่ ห้าร้อย นิวตันเมตรนะครับ จับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ สิบ สปีดนะครับ เครื่องยนต์ก็เป็นเครื่องยนต์ bi-turbo ด้วยนะครับผม ในส่วนของตัวรถนะครับที่วันนี้จะพามาดูรอบคันของตัวรถนะครับว่ามีการตกแต่งเพิ่มเติมอะไรกันไปบ้างนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูรอบคันของตัวรถกันเลยนะครับผม ก่อนจะพาไปชมฝากท่านผู้ชมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆ เดี๋ยวเราไปชมรอบคันของตัวรถกันครับ เรามาอยู่หน้ารถของตัวหัวเดี่ยวช่วงสั้น Short Wheelbase นะครับ ก็มาดูในส่วนของด้านหน้าตัวรถนะครับ กระจังหน้านะครับ เป็นกระจังหน้าสีดำด้านนะครับ แล้วก็มาพร้อมเป็นกระจังแบบตะแกรงนะครับ หรือรังผึ้งนั่นเองนะครับ ลมและอากาศถ่ายเทได้ดีแน่นอนนะครับ ก็มีโลโก้ขนาดใหญ่นะครับ ในส่วนของกระจังเป็นกระจังเดิมเลยนะครับ แล้วก็ในส่วนของไฟหน้านะครับ ก็เป็นแบบ multi-reflector นะครับ เป็นหลอดไส้นะครับแล้วก็จะมีไฟหรี่ในตัวด้วยนะครับผมก็เป็นโคมไฟขนาดใหญ่เลยนะครับ ด้านหน้านะครับ เน้นในส่วนของโทนดำเป็นหลักนะครับ จะเป็นสีดำด้านนะครับ ในส่วนของการดูแลรักษานะครับ ก็ดูแลรักษาง่ายด้วยนะครับ ด้านล่างนะครับก็จะมีในส่วนของห่วงลากจูงนะครับสองตำแหน่ง นะครับผมทางซ้ายทางขวาเลยนะครับ ด้านหน้าของตัว Short Wheelbase ก็จะประมาณนี้นะครับก็ด้านข้างตัวรถนะครับก็จะเป็นในส่วนของคิ้วล้อนะครับที่ติดตั้งมาจากโรงงานเลยนะครับ เป็น สาม นิ้วนะครับ แนบกับตัวรถเลยนะครับ ก็กันในส่วนของตัวกรวดหินดินทรายนะครับ ก็เสริมนะครับในส่วนของการป้องกันตัวนี้ไว้นะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวยางกับล้อกระทะนะครับล้อกระทะนะครับเป็นล้อกระทะ สิบเจ็ด นิ้วนะครับ แล้วก็ในส่วนของซีรีส์ยางนะครับเป็น สองห้าห้าเจ็ดศูนย์ อาร์ สิบเจ็ด นะครับ ยางเป็นของ Bridgestone นะครับผมก็ตรงนี้นะครับลูกค้าออกไปก็สามารถนะครับไปเปลี่ยนในส่วนของตัว แม็กนะครับสไตล์แบบออฟโรดหรือยาง เอ็ม จี หรือยางเป็นยาง mud trail ก็ได้นะครับ ก็ไว้ลุยโดยเฉพาะแต่จริงเดิมๆนี้นะครับ ก็ลุยได้นะครับในในส่วนของเส้นทางธรรมชาตินะครับ ไม่ได้ออฟโรดหนักๆ ก็สามารถเอาไปลุยได้นะครับ ในส่วนของตัวดิสเบรกนะครับของตัว Short Wheelbase นะครับหัวเดี่ยวช่วงสั้นนะครับ เป็นสี่คูณสี่นะครับ เป็นดิสเบรกสี่ล้อเลยนะครับ พร้อมครีบระบายความร้อนด้วยนะครับผม สัญลักษณ์คำว่า Bi-Turbo นะครับอยู่ที่แก้มด้านข้างนะครับผม แล้วก็ในส่วนของตัวกระจกมองข้างนะครับ เป็นสีดำด้านนะครับ มีไฟเลี้ยวในตัวนะครับ ปรับเป็นไฟฟ้านะครับ พับเป็นแบบ manual นะครับ ติดฟิล์มเรียบร้อยแล้วนะครับ ก่อนส่งมอบลูกค้านะครับ ก็เป็นฟิล์มเซรามิกเกรดพรีเมียมรับประกันยาวนาน สิบ ปีเลยนะครับผม มือจับนะครับของตัว Short Wheelbase นะครับ เป็นสีดำด้านแบบนี้นะครับ สไตล์แบบออฟโรดจะดิบๆหน่อย ครับผมในส่วนของถังน้ำมันนะครับของตัว Short Wheelbase นะครับก็บรรจุได้ถึง แปดสิบ ลิตรเลยนะครับ ก็วิ่งกันยาวๆไปเลยนะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวคันนี้นะครับติดตั้งเพิ่มเติมนะครับ เป็นกล่องนะครับไว้เก็บสัมภาระนะครับค้านะครับก็สามารถนะครับแจ้งเราได้นะครับ ก็ตรงนี้ก็จะติดตั้งเพิ่มเติมให้นะครับก็เสียค่าใช้จ่ายต่างหากนะครับผมในส่วนของตัวกระบะนะครับ เป็นกระบะพื้นเรียบนะครับ เปิดได้ สาม ทางเลยนะครับเน้นในส่วนของการออฟโรดนะครับหรือไว้แคมปิ้งนะครับลุยนะครับในส่วนของทางออฟโรดเป็นหลักเลยนะครับผมด้านท้ายนะครับก็มีด้วยนะครับในส่วนของกล่องนะครับ เก็บสัมภาระนะครับ เป็นอลูมิเนียมนะครับ ไม่ต้องกลัวว่าจะเป็นสนิมนะครับผมแล้วก็ติดตั้งเพิ่มเติมนะครับ อันนี้ลูกค้านะครับให้เป็นติดตั้งเพิ่มเติมนะครับ ในส่วนของตัวกันกระแทกนะครับ เป็นตะแกรงแบบนี้นะครับ ก็เวลาเราบรรทุกสัมภาระหรือของนะครับ ก็จะไม่ไปกระแทกกระจกแตกแน่นอนนะครับผม ก็เป็นอลูมิเนียมเช่นเดียวกันนะครับผมไฟท้ายนะครับก็เป็นแนวดิบๆแบบนี้นะครับ มีไฟเลี้ยวไฟเบรกนะครับ แล้วก็ไฟถอยนะครับ ด้านล่างนะครับ ก็จะมีในส่วนของตรงนี้เนี่ยตรงเป็นขอลากจูงนะครับ อันนี้ไว้ลากจูงได้นะครับ แล้วก็ด้านล่างเลยนะครับ ก็จะเป็นช่วงล่างของเอเวอเรสต์นะครับ ก็จะมีในส่วนของหวัดลิงก์มาด้วย นะครับ เป็นกระบะที่มีความนุ่มนวลแน่นอนนะครับ เดี๋ยวเราไปดูภายในตัวรถกันครับผม เรามาอยู่ภายในตัวรถของตัวหัวเดี่ยวช่วงสั้น Short Wheelbase นะครับคอนโซลก็เน้นในส่วนของดำด้านนะครับ คอนโซลนะครับเน้นในส่วนของดำด้านเป็นหลักนะครับ ก็ดูแลรักษาง่ายนะครับสไตล์แบบออฟโรดแล้วก็หน้าจอเป็นหน้าจอ สิบจุดหนึ่ง นิ้วนะครับ รองรับในส่วนของ Android Auto และก็ Apple CarPlay นะครับ หน้าจอนะครับเป็นหน้าจอทัชสกรีนนะครับผมในส่วนของตัวแอปพลิเคชัน Ford Plus ด้วยนะครับ ดูในส่วนของศูนย์บริการ Ford ทั่วประเทศเลยนะครับ แล้วก็ในส่วนของอัตราสิ้นเปลืองของเชื้อเพลิงนะครับ ล็อกรถ นะครับปลดล็อกรถในระยะไกลได้ด้วยนะครับ แล้วก็ หน้าจอนะครับเป็น Sync โฟร์ เอ ด้วยนะครับ ในส่วนของช่องชาร์จนะครับมีมา สอง ช่องนะครับ เป็นธรรมดา หนึ่ง ช่อง แล้วก็ Type C หนึ่ง ช่องนะครับ เกียร์เป็นเกียร์ออโต้ สิบ speed นะครับ มีเบรกมือไฟฟ้านะครับ แล้วก็ในส่วนของออฟโรดนะครับ ก็จะมีในส่วนของโหมดนะครับ การลงทางลาดชันด้วยนะครับ แล้วก็ ระบบ traction control นะครับ ก็มีมาพร้อมเลยนะครับ แล้วก็ในส่วนของตัว การใช้งานนะครับในส่วนของออฟโรดนะครับก็สามารถใช้งานง่ายนะครับใช้มือหมุนแบบนี้นะครับ ก็ใช้งานง่ายแน่นอนครับแล้วก็ในส่วนของที่พักแขนนะครับแล้วก็ในส่วนของในกล่องนี้นะครับก็จะมีในส่วนของตัว ช่องชาร์จนะครับมาให้อีกหนึ่งตำแหน่งด้วยนะครับ ในส่วนของหน้าจอนะครับหน้าจอเรือนไมล์เป็นหน้าจอ แปด นิ้วนะครับรองรับในส่วนของเมนูภาษาไทยด้วยนะครับส่วนของพวงมาลัยนะครับเป็นพวงมาลัยแบบ multifunction นะครับแล้วก็เป็นพวงมาลัยไฟฟ้าด้วยนะครับหรือเรียกว่าพวงมาลัยแบบ e-pass นะครับมีความแม่นยำสูงนะครับแล้วก็ในส่วนของตัวพวงมาลัยสามารถปรับได้สี่ทิศทางนะครับกุญแจนะครับให้มาสองดอกนะครับรีโมทหนึ่งดอกธรรมดาหนึ่งดอกนะครับ แล้วก็ หัวเดี่ยวช่วงสั้น Short Wheelbase นะครับก็ให้ไฟหน้าอัตโนมัติมาด้วยนะครับด้านหลังนะครับที่เห็นเลยนะครับก็จะเป็นในส่วนของตะแกรงนะครับก็มีความสวยงามนะครับไปในตัวเลยนะครับป้องกันได้ด้วยนะครับแล้วก็เบาะนะครับเป็นเบาะผ้านะครับจากโรงงานเลยนะครับก็ลูกค้าจะเปลี่ยนเป็นเบาะหนังนะครับก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันนะครับผม ในส่วนระบบความปลอดภัยนะครับของตัวรถหัวเดี่ยวช่วงสั้นนะครับช่วงล่างเอเวอเรสต์นะครับเป็น สี่คูณสี่ นะครับก็จะมีในส่วนของระบบเบรก เอ บี เอส นะครับป้องกันล้อล็อกนะครับระบบ อี บี ดี เป็นระบบกระจายแรงเบรกนะครับระบบ Traction Control นะครับกันล้อหมุนฟรีนะครับระบบออกตัวบนทางลาดชันนะครับก็มีมาด้วยนะครับก็ในส่วนของตัวถุงลมนิรภัยให้ทั้งหมดสองลูกนะครับระบบเบรกนะครับคู่หน้าคู่หลังนะครับเป็นดิสเบรกสี่ล้อด้วยนะครับระบบช่วยโทรฉุกเฉินมีมาด้วยนะครับแล้วก็การการันตีของตัวรถนะครับห้าปีหรือ หนึ่งแสนห้าหมื่น กิโลนะครับไม่ต้องห่วงนะครับว่า Ford การันตีความใส่ใจแน่นอนนะครับก็สำหรับวันนี้นะครับที่ผมพาทุกท่านมาชมรถหัวเดี่ยวช่วงสั้นช่วงล่างเอเวอเรสต์นะครับ Short Wheelbase นะครับหรือเรียกว่า เอส ดับเบิลยู บี นะครับลูกค้าท่านใดนะครับที่สนใจนะครับรถคันนี้นะครับที่ดูผ่านช่องทางช่อง YouTube ผมนะครับฝากไว้เลยนะครับลูกค้าสามารถนะครับสั่งจองได้เลยนะครับวันนี้เป็นการอัดคลิปนะครับวันนี้วันที่เก้านะครับเดือนสิบเอ็ดนะครับปีหกหกนะครับจะเตรียมส่งมอบให้กับลูกค้านะครับและอีกอย่างหนึ่งนะครับมีมาอีกหนึ่งคันนะครับตัว Short Wheelbase นะครับลูกค้าสนใจนะครับรีบสั่งจองโทรมาได้เลยนะครับที่เบอร์ ศูนย์ หก สอง ห้า สาม หก เก้า ห้า ห้า สี่ นะครับเบอร์นี้สามารถ add ไลน์ได้โดยตรงนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมฟอร์ดณภัทร Channel ที่ปรึกษาการขายฟอร์ดพระประแดงนะครับขอตัวลาไปก่อนนะครับเดี๋ยวคลิปหน้าผมพาไปชมรถรุ่นไหนของตัว Next Gen อีกนะครับฝากติดตามผมด้วยแล้วกันนะครับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ